หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FC Online ต้องที่นี่เลยครับ เพจซื้อขาย ID เกม by o Shop มีบริการรับซื้อและขาย ID FC Online มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยาก และบริการโอน M เข้า ID หลักอีกด้วย ตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID แล้ว เว็บ o Shop ใครที่สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
Sound muted.
มา 6 ชุด
Channel switched.
เราจะเอาอย่างละ3นะ อย่างละ3 73แล้วก็123นะ อีก6ชุดก็จะเป็น 11.4 โอกาสชีวิตที่2เว้ย Century Cup แชมป์สเปนไง ค่ำคืนนี้ เชียเฟสอุ้ยแอดไว้แล้วดิ เปลี่ยนแล้วดิครับ โอ้โห ปีไม่รู้เลยอ่ะ อยู่ที่งบเราอะผมว่านะ ชอบช่องนี้ซื้อแล้วเปิดเลยไม่ค่อยอ๋อมันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นอยู่กับแบบว่า ของแต่ละช่องไหม ว่า สไตล์อะเรียกสไตล์ของแต่ละช่องในการเปิดอย่างนี้ป่ะ มาเงิน M มีอยู่ 4.3 โอ้อ๋อก็ประมาณเดิมมา4 ล้านล้านอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้บวก8น่าจะเยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าเลือก120มาไง ชกกล้อง อ๋อ YMZ นี่คือเองใช่ไหม ใช่ไหม ยามาซ่า คือเองใช่ไหมพอเองพอพูดขึ้นมาว่าชกกล้องหน่อยคือชื่อมันผุดเข้ามาเลยอะ YMZ อ่ะ <laughs> คือ signature เองเลยนะเวลาเข้ามาช่องพี่เนี่ยเองจะบอกอย่างนี้ตลอดนะ ใครเหรอพี่ นนหนึ่งอาร์เซนอลนะ นี่ไง เวโกโลเนี่ย มีอองรีดูนังอยู่อะ อ๋อว่า LL มันมีอีบาร์ด้วยนี่หว่าใช่ปะ ผมไม่ค่อยได้ลุ้น LOL ถ้ามันออกมา <laughs> แบบไม่มีในหัวเลยอะ ใน FA อย่างเงี้ยมีอะไรอะ <laughs> เอาเป็นพวก LN อะไรเงี้ยเพราะน่าจะพอได้เรื่องอยู่ไหม LN มาดริด SPL ก็จะมีพวกวินิซิอุสฮาแลนด์อะไรพวกนี้ใช่ปะ LOL มีอีบาร์อยู่ เอาเลฟได้แพงอยู่ไหม117ได้ไหม110โอ้โห150,000 อ้าวอีบา limited ไปแล้วเหรอ อ๋อเออมันไอ้นี่ไปแล้วนี่หว่า น่าจะอัพไปแล้วมั้ง หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นี่ฮาแลนด์ เฮ้ยเราเอาไอใบนี้ก่อนดีกว่าวะผมว่าไอ้อันนี้มันหนักว่ะ นะ เนี่ยนะ
แล้วซินเคนโก้บวก9พี่เว้นใจปล่อยไหมครับ เห็นไม่ได้ใช้ 55
ซินโก้เหรอ มา อังกฤษ <laughs> ใครวะ โอ้โหกิฟต์ไว้อีกแล้วจริงๆมันจะมีอะไรนะ อีกตัวนึงอ่ะอังกฤษอ่ะ CAM อ่ะใครนะผมลืมชื่อไปแล้วที่แม่งแพงๆอ่ะของใช่ป่ะมันมีแพงอยู่ตัวหนึ่งป้าอังกฤษอ่ะอาร์ตเวิร์กเนี่ยคุ้นๆน่ะโตโมริCAM คือโตโมริคือวิ่งเติมเกมลุกมาเลยฮะ คือกดเส้นเขียววิ่งขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> คือตอบเซฟซิงโก้ก็ยังไงอยู่ โอ้โห มิโคเลนโก้ นึกไม่ออกเลยสเปน CB ที คาเตน่าเหรอโอ้ใครมาเนี่ย มือเป็นใคร โอ้เฮจี เฮ้ย กักโกป่าวะ <laughs> ไม่มีภาพ เวลส์ CB อุ้ยตัวนี้เมื่อวานเราเพิ่งไอ้นี่ไปเองนี่หว่าไอแอมปาดูเลยเนี่ยของเชลซีใช่ปะใช่ไหมใช่ปะ คนทำฟูลเชลซีอ่ะ ผลงานไม่ค่อยน่ารื่นรมสักเท่าไหร่ ลาบิโอ โหผิดหมดเลยที่พูดออกมาในวันนี้คือผิดหมดทุกตัวเลย บูมกันหน่อยแล้วมาบูมหน่อย มันหนักว่ะตอนนี้ มาบูมกันหน่อย โอ้มาอีกแล้วโอ้โหไปยันโกแล้วคราวนี้ อะไร เจเฮเลนเบิร์ก มาทิอุส ไม่ใช่ ซึมตอนนี้คือซึม คือแบบ มันไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยอะ แม่งเกลือจัด โดนปรับเรทหรอดูดิ เมื่อวานคือแบบเมื่อวานเราเปิดไอดีของพี่วีคือ20,000คือแบบว่า ตัวโก่งเลยนะ ประมาณโอ้ <laughs> อุตส่าห์เป็นซีซีโอ้ยโปรตุเกสอีกแล้ว ไม่ละปวนเปลี่ยน ซีซี ไปไหน ฮอลแลนด์ CM ขาประจำจริงวะ อุดออกมาหน่อยเฮ้ย ตัวดีๆอ่ะ เออมา <laughs> อุตส่าห์ออกมาทั้งที ออกอะไรมาให้เนี่ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้คานาวาโลมายังดีก็ยังดี โอ้โหโบนุชี่ยังไม่แปดด้วยอ่ะ เออ เพราะมอร์ดินี่มีคนบอกเป็น LWB ใช่ไหม ตอนนี้คือ เหมือนอัปเปอร์คัตอะ เหมือนแบบ จังดับไปเลยอะโอ้แล้วอาราบาไม่แปด123เลยนะ ตัวเดิมเลยเหรออ่ะ8 8 8 8ก็ยังดีอ่ะ M หน่อย ลดไปเลย7ยังไม่ให้6บังดูเลย <laughs> ฮ่าฮ่าบูโน่ อังกฤษ เอาวะปีกซ้าย เดมาลายโอ้โห120เดมาลายเก อยากซัดว่ะ เบ่งอยู่เบ่งตอนนี้เบ่ง เดี๋ยวพรวดเดียวมาเลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยวันนี้มันหนักมากเลยว่ะเอาผมพูดจริงๆเลยนะ วันนี้มันหนักมากอ่ะ เป็นแบกครับ ใช้ได้ใช้ได้ จะตอบฮาแลนด์ มันไม่มี นี่ไงนิวฮาแลนด์ครับ ลอรอต ใช่อ่ะเข้าเกมใหม่อ่ะมันเกี่ยววะ หนักอ่ะตอนนี้คือหนักแบบ เฮ้ย ซีซีแล้ว เยอรมัน โอ้โห ใช่อ่ะ โอ้โห เขาแท้เลยวะ ทุกปีของแถวบนน่ะต้องมากู้ศักดิ์ศรีให้แล้ววะไม่งั้นไม่รอดแล้ววะตอนเนี้ยต้องเร่งทำคะแนนหน่อยละ โอ้ แล้วผมจะลุ้นยังไงอ่ะคุณพี่มาให้เล่นเป็นแบ็คเล่นเป็นแนวรับอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วปีคุณพี่ก็หนักเกินว่ะ มา เดี๋ยวมีดีแน่ ใจเย็น บูโน่มาละ มาอะไรอ่ะฮัลโหลทำไงเนี่ย พี่กดหมดทุกตรงละ จะเอาเหลี่ยมไหนอ่ะกดมาหมดละ <laughs> มันไม่ดีไม้เลยอ่ะ นะไม่รุ้นละไม่รุ้นละไม่มีอะไรตื่นเต้นละ หมดหมดหมดไม่มีอะไรตื่นเต้น <laughs> มันเป็น RW มันเป็นใครอ่ะ <laughs> เอโต้เล่นปีก ใครอ่ะ มันเป็นใคร120เลยเหรอกาเดลใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ใช่ป่ะมันคือมัน
ออกไปล้างข้อมูลที่กระดิ่งหน้าเกมขวามือล่าง
ใช่เหรอ เฮ้ย มันฮังการีใช่ป่าวะประเทศเนี่ยใช่ป่ะไม่ตกใจเลยมันซีบี นี่แม่งรวยเลยนะเราอะ ล้างก็ไม่ช่วยอะไรว่ะตอนเนี้ย คลาสสิโอ้โห มันจะต้องมีเรื่องดีๆบ้างเหรอวะตะกี้แอบไปสบตากับประเทศไทยมานิดหน่อย <laughs> มึงอย่ามานะ แมวอะครับ แมวตอนนี้ใส่โดนัทอยู่ เกือบละเกือบละกองหน้าละขายประเทศ เฮ้ยเจอลาด <laughs> ใช่ปะ โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่โอเค พอได้คุยกันหน่อยโอเค โอเคโอเคติ๊บจี นี่นิ้วโป้งมาให้เลยเนี่ยพอได้คุยหน่อยมาละมาละตื่นแล้วตอนนี้คือ เสือตื่น เราขออนุญาตรัน กลับไปอยู่ที่เดิมกลับไปอยู่ที่เดิมออสปิน่า เฮ้ยครึ่งทางแล้วนะ มีเนื้อเต้นเลย อังกฤษอีกแล้ว ฮะจะเดินไปเนี่ย โอ้โหมันดีหรือไม่ดีวะเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยทำไมมันออกมาจนผมสงสัยแล้วเนี่ยมันดีปะเนี่ย มันไม่ต้องคราฟได้ดิอ่ะเนี่ยมันเป็น107อะดิครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีแบบระเบิดพลังมาให้ผมสักตัวหนึ่งเว้ย รู้สึกเลยอะ ใครวะ โอ้โหมันยังอยู่อีกหรอ มันยังมีอยู่ในเกมอีกหรอตัวเนี้ย แต่ตอนเนี้ย โดก็คือโดมา วิอย่านะ อย่าบอกนะ อู้ ไมเคิลลาวดูฟอ๋อ ไม่ดีไม่ดี อีกสามใบท้ายแล้วเพื่อนฮาจี้หาไม่ออกแล้วตอนเนี้ย ใบแรก ไป โปรตุเกสมาก่อนได้ลุ้นเลย แค่นี้ด็อกเตอร์ใช่ไหม122หนึ่งใบ ผ่านไปเรียบร้อย แต่วันนี้ผมว่า rate หนักว่ะ คือเหมือนเมื่อวานมันออกมาให้เยอะจัดเลยว่ะ ซีอา ซีอา มา หน่อยเว้ย มันมาอีกแล้วตัวคู่บุญว่ะ ซอนฮึงมิน เนี่ยตีซอนมันมาอีกแล้วว่ะทุกคน ไม่ดีว่ะวันนี้ไม่ดี ไม่มาใบนี้ก็ ไม่รู้จะมาใบไหนแล้วนะเว้ย ไป อย่า มึงเป็นใคร วิเซล แหลกสลายครับวันนี้ เลิก ดูดิเจลาด2ตัว125วันนี้คือดีสุดคือ127โครเซ่ใช่ไหม แล้วไอดีนี้ก็นี่น่ะอ๋อเออว่ะ ที่เราคัดมาทั้งนั้นเลยนี่ว่ะ ไม่จะกระอักเลือดตายวิเซล ดาวกริช